ใคร สักคนที่เกิดมาเพื่อผูกพัน ใครจะเป็นเจ้าหญิงของฉัน ใครคือคนนั้นทำไม ห่างไกลเหลือเกินให้ใจ ที่ห่างไกลได้เจอกันสักที ให้รู้ว่าสักวันหนึ่งฉันจะเจอ เธอคนนี้ และใครที่รอคนนี้มีจริงใช่ไหม เรื่องจริงที่รอวันนี้เป็นเธอ ได้ไหม กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน พวกเรา มนรักโมทาว M สอง วันนี้ขอนำเสนอ บทเพลงอมตะเพราะซึ้งตรึงจิต ของคุณบอยโกสิยพงศ์ขอเชิญรับชมรับฟังณบัดนี้
ได้ยินไหม หัวใจฉัน มันกำลังบอกรักรักเธออยู่แต่ฉันไม่อาจ จะเปิดเผยใจออกไป ให้ใครได้รู้ ได้ยินไหม หัวใจฉัน ยังคอยอยู่ตรงนั้นรอให้เธอ เปิดดู และหวังเพียงแค่เธอรู้ สักวันหนึ่ง ไม่รู้ว่านานแค่ไหน ที่ฉันต้องทนกับทุกสิ่ง ปิดบังความจริงในใจทุกๆอย่าง ทุกครั้งที่เราพบกัน ทุกครั้งที่เธอหันมา ที่ ฉันเฉยๆรู้ไหมฉันฝืนแค่ไหน ได้ยินไหมหัวใจฉันมันกำลังบอกรักรักเธออยู่แต่ฉันไม่อาจจะเปิดเผยใจออกไปให้ใครได้รู้ ได้ยินไหมหัวใจฉันยังคอยอยู่ตรงนั้นรอให้เธอเปิดดู หวังเพียงแค่เธอรู้สักวันหนึ่ง ทั้งที่ฉันก็รัก ทั้งที่ฉันก็รู้สึก แต่ส่วนลึกข้างในยังไม่ กล้า ทุกครั้งที่เราพบกัน ทุกครั้งที่เธอหันมา ที่ฉันเฉยๆรู้ไหมฉันฝืนแค่ไหน ได้ยินไหม หัวใจฉัน มันกำลังบอกรักรักเธออยู่แต่ฉันไม่อาจจะเปิดเผยใจออกไปให้ใครได้รู้ ได้ยินไหม หัวใจฉัน ยังคอยอยู่ตรงนั้นรอให้เธอเปิดดู และหวังเพียงเธอจะรู้สักวันหนึ่ง ได้ยินไหม หัวใจฉัน มันกำลังบอกรักรักเธออยู่แต่ฉันไม่อาจจะเปิดเผยใจออกไปให้ใครได้รู้ ได้ยินไหม หัวใจฉัน ยังคอยอยู่ตรงนั้นรอให้เธอเปิดดู และหวังเพียงเธอจะรู้ ว่าคนคนนี้รักเธออยู่ยังไงขอให้เธอรู้ สักวันหนึ่ง ขอบคุณค่ะ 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 สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะ โบไม่ได้มาตัวคนเดียวค่ะ แต่ว่าโบพาเพื่อนสาวสวยมาด้วยนางหนึ่งนะคะ เธอคนนี้ไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่าเธอคนนี้นะคะ เป็นสาวที่สวยหมวยเอ็กเซ็กซี่มากๆ แถมนะคะ เธอยังล้อมล้อมไปด้วยหนุ่มๆ The Master เยอะแยะเลยค่ะ แต่ว่า เธอก็ยังคง เหงา เหงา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  ไม่ทราบว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะคะ ไปถามเธอกันเลยดีกว่าค่ะ